คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast
สวัสดีค่ะเพื่อนพนักงานทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ MEA Station แล้วก็ MEA Station Podcast นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่ เจ็ด แล้วนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แน่นอนว่าวันศุกร์ก็อยู่กับอิงค่ะ แล้วก็วันศุกร์นะคะ เราก็มีเล่นเกมสนุกทุกศุกร์กับสมส.เช่นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนสำหรับ เอ่อ สนุกทุกศุกร์กับสมส.นะคะ อ่า สามารถ เล่นเกมได้นะคะในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือยาวไปเลยตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็เราจะไปรวบรวมผลอีกทีวันจันทร์นะคะ ดังนั้นใครที่ฟัง MEA Station Podcast ย้อนหลังก็สามารถ เอ่อ ร่วมสนุกกันได้นะคะ ทาง ไลน์ Official Account MEA Family ค่ะ แล้วก็ขอแจ้งกันอีกทาง เอ่อ อีกทีนึงนะคะ สำหรับการรับฟัง MEA Podcast นี้นะคะ ก็สามารถรับฟังได้ทาง ไลน์ Official Account MEA Family แล้วก็ทาง YouTube ด้วยค่ะ MEA Multimedia ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะ ก็ เอ่อ ผ่านพ้นไปค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะคะ อาจจะสัก สองถึงสาม สัปดาห์สำหรับ เอ่อ การที่เราทำงานปฏิบัติงานที่บ้านกันนะคะ สำหรับพนักงานส่วนใหญ่ที่ work from home work at home กันที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ บางคนก็อาจจะเริ่มปรับตัวได้บ้างแล้ว บางคนก็ อืม ยังรู้สึกยังปรับตัวไม่ได้ ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังต้องจัดการกับตัวเองเพื่อทำงานแบบใหม่วิธีใหม่แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ เอ่อ มันเป็นเรื่อง เรื่องใหม่สำหรับเราจริงๆค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจทุกๆท่านเลยนะคะ เราปรับเปลี่ยนกันไป ปรับวิธีทำงานกันไปนะคะ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็ เอ่อ ให้กำลังใจทุกๆท่านเลยค่ะ สำหรับการปฏิบัติงานที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย อิงก็ เอ่อ มันก็จะมีบางจังหวะบางโมเมนต์ ของ เอ่อ ของเราเหมือนกัน เวลาที่เราปฏิบัติงานที่บ้านแล้วเรารู้สึก เอ่อ เครียดหรืออะไรใดๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะการปฏิบัติงานที่บ้านหรือว่าสถานการณ์โลกณตอนนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ทราบกันเรื่องโรคระบาด เอ่อ ไวรัสโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็ เอ่อ ยังอยู่กับเรานะคะ เราก็เลยอาจจะมี เครียดบ้างอะไรบ้าง คือทุกอย่างมันไม่สะดวกไม่สบายไปทั้งหมดเลยอะนะคะ เอ่อ ก็เลยวันนี้ค่ะยังอยากจะชวนเพื่อนๆพนักงานค่ะ มา มาคิดถึงข้อดีมาปลุกพลังบวกกันบ้างว่า เออ อย่างน้อยการที่มัน สภาพแวดล้อมแบบนี้การที่เราต้องปรับเปลี่ยนการทำงานอะไรใดๆก็ตามเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันอ่านะคะอย่างเช่นข้อดีข้อแรกเลยที่อิงเห็นเลยก็คือ มันเป็นการลด เวลาตายคือคำว่าเวลาตายก็คือส่วนใหญ่เราจะต้องใช้เวลาเดินทางกันอย่างต่ำเนี่ยอิงว่าเฉลี่ยก็คนละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะคือไหนจะต้องเอ่อฝ่าฟันรถติดอะไรใดๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะตรงนั้นเนี่ยเวลาที่เราหายไปเนี่ยเราก็อาจจะเอามาปรับเอาไว้ทำอย่างอื่นได้เช่นเอ่ออย่างแต่ก่อน ไม่เรารู้สึกว่าเออเราต้องใช้เวลาเดินทางนานเหนื่อยและไม่อยากออกกำลังกายตอนนี้เราก็อาจจะมีเวลามาออกกำลังกายกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะและที่อิงเห็นหลักๆเลยคือพอเราเดินทางกันน้อยลงเนี่ย คือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นเนี่ยมันน้อยลงนะคะมันมันสถานการณ์มันดีขึ้นมันเหมือนกับว่า เอ่อได้อย่างเสียอย่างนะคะคือพอเราเอ่อ ไม่ได้เดินทางเราไม่ได้ ลดการใช้รถยนต์ลดการใช้รถเอ่อการขนส่งใดๆก็ตามแล้วเนี่ยทำให้โลกของเรามันสวยงามขึ้นทำให้ฝุ่นมันน้อยลงอากาศดีขึ้นอันนี้ก็รู้สึกมันเป็นข้อดีเลยจริงๆอะนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยคงหาโอกาสยากค่ะในการที่จะมาเอ่อลดจำนวนรถยนต์บนถนนเนี่ยมันยากจริงๆนะคะอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีที่เป็นไปโดยปริยายเลยและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อดีอีกไหนอิงลองนึกซิอ้อมันก็คือการที่ อย่างน้อยเราได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นอืมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเอ่อออกนอกบ้านกันซะส่วนใหญ่อาจจะมีเวลาให้ครอบครัวเอ่อน้อยไปสักนิดอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในการชดเชยการที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวในในครัวเรือนเดียวกันกับเราเนี่ยนะคะได้สื่อสารกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นได้เอ่อคลุกคลีอะไรกันมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เราเอ่อมีเหมือนกับฟื้นฟูความสัมพันธ์กันขึ้นมาได้หรือว่าอะไรต่างๆที่เราเคยขาดหายไปได้ชดเชยกันตรงนี้อืมมันก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเลยค่ะอันนี้คือ เป็นสิ่งที่อิงคิดอยู่เสมอเลยนะคะด้วยความที่สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบเยอะมากๆเลยนะคะทั้งในด้าน ธุรกิจในด้านการทำงานซึ่งต้องยอมรับว่าหลายๆแห่งก็ลดลดจำนวนคนลงไป เอ่อไม่ปิดกิจการบ้างอะไรบ้างคือมันติดขัดไปหมดก็คือทำให้ส่งผลให้ งานเนี่ยมันไม่คือคนตกงานเยอะคนไม่มีงานทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นค่ะสำหรับข้อดีเลยนะคะอันนี้ส่วนตัวเลยก็คือว่าถึงแม้เอองานมันอาจจะเมีเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเออมีงานมากขึ้นหรืออะไรก็ตามหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรทำแต่งานเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะให้มองมุมนี้ค่ะว่าการมีงานทำเหมือนกับว่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีงานและยิ่งโดยที่เราเป็น หน่วยงานสาธารณูปโภคซึ่งให้บริการประชาชนในปัจจัยพื้นฐานปัจจัยเรื่องไฟฟ้านี่กลายเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้ดังนั้นเนี่ย ถือว่าเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้แล้วก็มีงานทำมีรายได้ก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำและไม่มีรายได้จริงไหมคะ อืมนะคะเอาละค่ะ เอ่อสำหรับเรื่องราวของ เอ็ม อี เอ ของเราในวันนี้ที่อิงจะนำมาแชร์แล้วก็นำข้อมูลมานำเสนอเพื่อนๆนะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องฮอตเรื่องฮิตนั่นก็คือการคืนเงินหลักประกันการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะนับตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาเป็นต้นมาเนี่ยก็ทาง เอ็ม อี เอ ก็ได้ดำเนินการคืนเงินมาเรื่อยๆนะคะซึ่งสิ่งที่อยากจะแชร์กันค่ะก็คือว่าในการคืนเงินนี้มันมีหลายช่องทางนะคะซึ่งแต่ละช่องทางเนี่ยก็มีต้องใช้เวลาแตกต่างกันไปดังนั้นเนี่ยค่ะพวกเราในฐานะพนักงานของเอ่อพนักงาน เอ็ม อี เอ เองนะคะซึ่งประชาชนแน่นอนละว่าต้องหลั่งไหลถามกันเข้ามาเรื่องนี้เยอะมากมายเหลือเกินดังนั้นเนี่ยพนักงานก็เป็นกระบอกเสียงที่ดีที่สุดอืมประชาชนเขาก็ต้องมองว่าคนในก็ต้องรู้ดีที่สุดถูกไหมคะดังนั้นค่ะวันนี้อิงก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลกันค่ะว่าเอ่อการคืนเงินเนี่ยมันมีกี่ช่องทางบ้างแล้วว่าแล้วก็แต่ละ ช่องทางใช้เวลา อย่างไรบ้างนะคะ การคืนเงินหลักประกันการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามช่องทางนะคะช่องทางแรกเลยนั้นก็คือบัญชีพร้อมเพย์ค่ะช่องทางที่สองก็คือบัญชีธนาคารพาณิชย์ที่เข้าร่วมโครงการนั่นก็คือกรุงไทยไทยพาณิชย์และกสิกรไทย และช่องทางที่สามค่ะคือ Counter Service ทั้งหลายนะคะในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ ดังนั้นค่ะสำหรับพร้อมเพย์นะคะก็จะใช้เวลาประมาณสามวันทำการนะคะสำหรับบัญชีธนาคารกรุงไทยไทยพาณิชย์ก็ประมาณห้าวันทำการค่ะสำหรับบัญชีธนาคารกสิกรไทยใช้เวลาประมาณสิบวันทำการและสำหรับ Counter Service ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาใช้เวลาประมาณสามวันทำการค่ะ โดยผู้ลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าสามารถตรวจสอบสถานะการขอคืนเงินของท่านได้ทาง เอ็ม อี ซี นะคะ เอ็ม อี เอ เอส วาย ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะโดยเข้าไปในฟังก์ชันตรวจสอบเรื่องโดยกรอกหมายเลขรับเรื่องสิบหลักและสำหรับการขอคืนเงินประกันผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสจะต้องได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่ระบุรหัสการรับคือเงินคืนของท่านนะคะของประชาชนเท่านั้นค่ะ สามารถ เข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook การไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ ค่ะ และสำหรับเรื่องต่อไปค่ะก็ยังคงอยู่ที่การจ่ายค่าธรรมเนียมค่ะด้วยความที่ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ทางที่ทำการต่างๆเนี่ยค่ะก็ พี่ๆเพื่อนๆพนักงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์เนี่ยค่ะต้องเอ่อก็มีความเห็นใจเขานะคะเพราะยังไงเขาก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่พบปะผู้คนแต่เพื่อให้เป็นการลดการมาติดต่อของประชาชนให้ได้มากที่สุดดังนั้นค่ะอยากจะฝากเพื่อนๆพนักงานนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะว่าการชำระค่าไฟฟ้าเราไม่ได้ปิดนะคะเรายังเปิดให้ชำระค่าไฟฟ้าค่ะแต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือสามารถจ่ายค่าไฟที่จ่ายค่าไฟออนไลน์ได้ซึ่งสะดวกมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือถ้าไม่สะดวกจ่ายออนไลน์นะคะเอ่อไม่สะดวกใช้เทคโนโลยีสามารถไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นะคะซึ่งจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Tesco Lotus Tops Family Mart Central Food Hall Zenpay ได้หมดเลยนะคะยังไงเพื่อเป็นการลดการมาทำธุรกรรมของประชาชนตามที่ทำการต่างๆนะคะเพื่อช่วยเพื่อนๆพนักงานของเราด้วยนะคะตามที่ทำการต่างๆอยากจะรบกวนเพื่อนๆพนักงานประชาสัมพันธ์กันไปเยอะๆเลยค่ะว่าชำระค่าไฟฟ้าได้ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ไปจ่ายเลยค่ะที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ตั้งแต่ เจ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะคะฟรีค่าธรรมเนียมเลยนะคะสำหรับออนไลน์ค่ะก็แน่นอนว่ามีหลายช่องทางนะคะ MEA Smart Life ก็ได้ค่ะ Mobile Banking ก็ได้ Internet Banking ก็ได้หรือจะหักบัญชีธนาคารก็ได้นะคะและแน่นอนว่าหักบัญชีบัตรเครดิตก็ได้เหมือนกันนะคะและย้ำกันอีกครั้งค่ะจ่ายค่าไฟตาม Counter Service ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะเนื่องจาก MEA ของเราเนี่ยก็ลงนามความร่วมมือกับ Counter Service นะคะโดยขอลดอัตราซึ่งพอลดอัตราลงเนี่ยเราก็เอ่อเหมือนกับ MEA ก็แบกรับอัตรานั้นไว้แล้วโดยให้ประชาชนเนี่ยค่ะได้ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะดังนั้นไปจ่ายกันเถอะค่ะไปจ่ายค่าไฟฟ้าได้แต่ว่าไม่ต้องมาที่ทำการนะคะออนไลน์หรือ Counter Service ดีกว่าค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่อิงนำมาฝากกันใน MEA Station วันนี้นะคะทั้ง MEA Station และ MEA Podcast เลยนะคะก็อย่าลืมค่ะเพื่อนๆพนักงานเนี่ยแหละค่ะคือกระบอกเสียงคือเอ่อ Ambassador ที่สำคัญเลยนะคะขององค์กรของเรายังไงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ทางหน้า Facebook การไฟฟ้านครหลวง MEA และ ไลน์ Official Account MEA Family และสามารถบอกต่อๆกันได้นะคะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบค่ะว่าเอ่อเราสามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้ไม่ต้องไปที่ทำการนะคะเพื่อเอ่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพนักงานที่เคาน์เตอร์ของเราด้วยค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะสนุกทุกศุกร์กับสมส.วันนี้ยังคงเป็นเรื่อง Libra ค่ะซึ่งเป็นสกุลเงินของ Facebook ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการเกริ่นนำไปแล้วแนะนำไปแล้วว่า Libra คืออะไรวันนี้ก็จะมีข้อมูลมาให้เพิ่มเติมค่ะว่าเอ่อ Libra นี่ปลอดภัยแค่ไหนการเงินดิจิทัลปลอดภัยแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ
สนุกทุกศุกร์กับสมส
สำหรับสนุกทุกศุกร์กับสมสในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมาต่อกันเรื่อง Libra สกุลเงินดิจิทัลของ Facebook นะคะ ซึ่งมันก็มีคำถามค่ะว่า เออ เงินดิจิทัลมันปลอดภัยแค่ไหนนะคะ ซึ่งเราก็มีบทเรียนมาจาก Bitcoin อะไรเยอะแยะนะคะ ทีนี้ค่ะ อิงก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลว่า Libra สกุลเงินของ Facebook นี่เขามีการรักษาความปลอดภัยกันอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับการสมัครใช้งาน Libra เนี่ยค่ะ Facebook ระบุว่าจะใช้มาตรฐานการตรวจสอบการลงทะเบียน และการป้องกันการฉ้อโกงแบบเดียวกันกับธนาคาร และผู้ให้บริการบัตรเครดิตทั่วโลกเลย นั่นก็คือต้องใช้บัตรประชาชนในการยืนยันสมัครใช้งานค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีระบบตรวจสอบเพื่อป้องกันพฤติกรรมการโกงแบบ Real Time ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็มีอีกนะคะว่าถ้าเงินหายเนี่ยจะคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับในกรณีที่ทาง Facebook ตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้เกิดจากการทำธุรกรรมโดยเจ้าของบัญชีจริงก็จะคืนเงินให้เต็มจำนวนด้วย และที่สำคัญค่ะทาง Facebook ก็สัญญานะคะว่าจะไม่มีการแชร์ข้อมูลบัญชีข้อมูลการเงินของผู้ใช้กับ Facebook หรือผู้พัฒนาแอปเจ้าอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งอันนั้นก็เป็นมาตรการด้านความปลอดภัยที่ทาง Facebook เอ่อ ออกมานะคะ เกี่ยวกับสกุลเงิน Libra นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ อิงก็ได้หาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะว่า Libra นี่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาสร้างรายได้จากอะไรบ้างในการสร้างสกุลเงินอันนี้ขึ้นมา Facebook ได้อะไรนะคะ โดยหลักๆแล้วช่องทางรายได้ที่ Facebook เนี่ยจะหาจาก Libra ก็หนีไม่พ้นการเก็บค่าธรรมเนียมค่ะ แต่เป็นการเก็บค่าธรรมเนียมจาก เอ่อ ผู้ใช้ฝั่งแบรนด์หรือผู้ประกอบการนั่นเองนะคะ แม้จะบอกว่าค่าธรรมเนียมที่เรียกนั้นต่ำ แต่เมื่อรวมจำนวนธุรกรรมทั้งหมดเข้าด้วยกันลองนึกๆดูนะคะ ว่าสมมติว่าแบรนด์มาใช้ทั้งหมดเนี่ย ก็นับว่าสูงพอสมควรไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทาง Facebook จะได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เมื่อ Facebook สร้าง Libra ขึ้นมาแล้วเนี่ย แน่นอนว่า เอ่อ สกุลเงินนี้ก็อาจจะถูกใช้เพื่อซื้อสินค้าแล้วก็บริการอื่นๆใน community ของ Facebook นั่นเองนะคะ นั่นก็หมายความว่าอาจจะถูกใช้เป็นเงินในการซื้อ ad ซื้อโฆษณา Boost Post ได้ด้วยนะคะ ก็คือ ต่อยอดได้ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าในอนาคตที่จะปิดการขายบน Facebook ก็ต้องใช้ Libra ด้วยเหมือนกัน อืม ดังนั้นค่ะ ก็บอกได้เลยว่า Facebook ทำอะไรเขาก็มองไปไกลๆเหมือนกันนะคะ เขาก็มองรอบด้านมองว่าเขาก็ต้องได้ประโยชน์ดังนั้นค่ะ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลค่ะที่อิงนำมาแชร์กันสำหรับสนุกทุกศุกร์กับสมสเข้าไปตอบกันได้นะคะ ตอบคำถามร่วมสนุกได้ที่ทาง ไลน์ Official Account เอ็ม อี เอ Family ค่ะ โดยแอบกระซิบให้แบบดังๆเลยนะคะว่า เอ่อ เป็นเกี่ยวกับมาตรการด้านความปลอดภัยว่า Facebook เขาจะมีมาตรการอย่างไร อย่างไรบ้างเกี่ยวกับ Libra นี้นะคะ และอย่างที่อิงบอกไปแล้วค่ะ ว่าเขามีมาตรการค่ะ โดยเป็นมาตรการ เอ่อ ป้องกันการฉ้อโกงแบบเดียวกันกับธนาคารและผู้ให้บริการบัตรเครดิตทั่วโลก ซึ่งต้องมีการใช้บัตรประชาชนในการยืนยันสมัครการใช้งาน แล้วก็มีการตรวจสอบเพื่อป้องกันพฤติกรรมการโกงแบบ Real Time และแน่นอนค่ะว่าถ้าเงินหายแล้ว Facebook ตรวจสอบว่าไม่ใช่เจ้าของบัญชีทำธุรกรรมจริง ก็จะคืนเงินเต็มจำนวนให้ค่ะ อืม นี่กระซิบแบบดังมากเลยนะคะ ดังนั้นใครที่ฟังอยู่นะคะ MEA Station แล้วก็ MEA Station Podcast นะคะ อย่าลืมเข้าไปตอบคำถามร่วมสนุกกันนะคะ ไลน์ Official Account MEA Family ค่ะ แล้วก็ผู้ตอบถูกลุ้นรับของที่ระลึกเลยนะคะ ซึ่งของที่ระลึกจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามกันได้ค่ะ ส่วนสำหรับการรับของที่ระลึกก็แน่นอนว่ารอสถานการณ์อะไรต่างๆคลี่คลายลงนะคะ แล้วก็ทางฟสอก็จะแจ้งให้ทราบในภายหลังค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันนะคะ สำหรับวันจันทร์ก็วันที่ สิบสาม เมษายน วันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงทำงานกันนะคะ ดังนั้น MEA Podcast ก็ยังอยู่กับทุกๆท่านค่ะ ซึ่งวันจันทร์ก็จะเป็นคิวของ ดีเจน้องการคนสวย ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละค่ะ ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
MEA Station ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ